ชิงแชมป์สโมสรโลกครับใกล้จะจบแล้วนะครับเราเดินทางมาถึงครับในรอบก่อนรองชนะเลิศหรือว่ารอบ แปด ทีมสุดท้ายแล้วนะครับตัวแทนจากทั่วทุกมุมโลกครับก็ต้องบอกเลยว่าดุเดือดสุดๆและก็มีช็อกโลกบ้างนะครับบางโปรแกรมการแข่งขันครับเรามาดูดีกว่านะครับว่าจะเหลือใครมั่งนะครับมาดูฝั่งซ้ายก่อนครับสำหรับตัวแทนจากบราซิลครับอย่างพันไมรัสนะครับในรอบก่อนรองชนะเลิศครับเขาจะเจอกับทางด้านของสิงโตเงินครามเชลซีครับของเวนเซนโซมาเลสกานะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าสิงโตเงินครามเชลซีครับค่อนข้างที่จะมั่นใจเลยและด่านของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายกว่าฝั่งขวานะครับอ่าสำหรับเชลซีกับพันไมรัสนะครับถ้าใครผ่านนะครับไปอรอบรองชนะเลิศได้เนี่ยจะไปเจอคู่ระหว่างครับคู่ต่อมาครับฟูเมเนนเซ่ที่เพิ่งอัดทางด้านของอินเตอร์มิลานครับ และก็อันฮิลาวที่เพิ่งตบทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้พลิกล็อกกลับมาชนะในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับลูกทีมของซิเมโอเน่ อิซากินะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าคู่นี้สนุกแน่นอนนะครับสำหรับฟูเมเนนเซ่กับอันฮิลาวนะครับและเพื่อนนะครับมีความคิดเห็นยังไงนะครับใครกันครับที่จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศลองคอมเมนต์มาส่วนฝั่งฟากนี้ครับต้องบอกก่อนเลยว่าดุเดือดแน่นอนครับคู่เอกประจำรอบก่อนรองชนะเลิศครับอย่าง พี เอส จี แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับที่จะพบกับทางด้านของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันครับกุนซืออย่างหลุยส์ อินริเก้ครับนะบอกเลยนะครับว่าหาคู่ต่อกรยากมากๆนะครับแต่ก็เจอนะครับกุนซือที่นะครับชอบเน้นเกมลุกนะครับเนี่ยดูเดือดแน่นอนนะครับเกมลุกเจอเกมลุกนะครับผัดกันลุกผัดกันรับนะครับแต่ถ้าส่วนตัวผมแล้วกันผมก็ยังแอบนะครับแอบเชียร์ทางด้านของ พี เอส จี อยู่นะครับแล้วเพื่อนล่ะนะคิดว่า พี เอส จี หรือบาเยิร์นลองคอมเมนต์มานะครับส่วนข้างล่างครับทางด้านของเรอัลมาดริดนะครับพี่ชายนะครับอย่างจูดเบลลิงแฮมครับจะพบกับน้องชายครับมาจากดอร์ทมุนด์ครับอย่างทางด้านโจบเบลลิงแฮมครับอันนี้ก็น่าดูสุดๆครับถือว่านะครับทางด้านของดอร์ทมุนด์กับเรอัลมาดริดเนี่ยโอ้โหนะครับเป็น rematch นะครับถ้าใครยังจำได้นะนะครับคู่ชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อสองฤดูกาลก่อนนะครับน่าสนใจมากๆนะครับก็ถือว่านี่คือบทสรุปครับสำหรับตัวแทนจากทั่วทุกมุมโลกนะครับแปดสโมสรนะครับพันไมรัสเชลซีฟูเมเนนเซ่อันฮิลาว พี เอส จี บาเยิร์นมิวนิกเรอัลมาดริดและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างดีกว่าครับว่าใครกันครับที่คู่ควรครับจะคว้าแชมป์นะครับในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพสมัยนี้ไปครองได้สำเร็จลองส่งหัวใจครับส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยหน่อยละกันนะแต่ที่อย่าลืมครับฝากกดติดตามครับหน้าช่องนอกกระแสดับเบิลเอสครับ